มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอย ถกลเกียรติเผยภาพนาทีใจสลาย สูญเสียคนสำคัญอันเป็นที่รัก คนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับต่างแสดงความเสียใจกับบอย ถกลเกียรติผู้บริหารช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่สูญเสียคุณพ่อสุดที่รัก ดอกเตอร์อำนวยวีรวรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถึงแก่อนิจกรรมเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีด้วยโรคปอดอักเสบติดเชื้อ สิริอายุ เก้าสิบ ปี โดยวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอย ถกลเกียรติได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพ นาทีของคุณพ่อจากไป ลงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมอีโมจิยกมือไหว้และหัวใจสีดำ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ